เราจะเข้ามาสู่เรื่องต่อไปครับหลังจากจบ pH ไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ indicator ครับเรียนครับ indicator เนี่ยเขาบอกว่ามันคือสารที่สามารถเปลี่ยนสีได้ ถ้าเราไปเปลี่ยนสภาวะเป็นกรดเป็นเบสของมัน เดิมเป็นกรดเปลี่ยนเป็นเบสสีมันก็จะเปลี่ยนหรือถ้าเดิมเป็นเบสเปลี่ยนเป็นกรดสีมันก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน ถ้าเปลี่ยนสภาวะกรดเบสของมัน สารพวกนี้จะเปลี่ยนสีได้ไอสารเปลี่ยนสีได้พวกเนี้ยเราเรียกมันว่าเป็น indicator เอ้าเรียนกับในหนังสือมีนะได้เรียนก็ลูดสีไปก่อนละกันนะครับลงสีไปก่อน indicator นะหรือมันคือไออย่างเงี้ยไออย่างเงี้ยนะครับ เปลี่ยนสีได้อย่างเงี้ย ทีนี้เขาบอกว่า indicator เนี่ยส่วนมากมันจะเป็นกรดอ่อนนะครับจะเป็นกรดอ่อน แล้วสูตรของ indicator เนี่ยมักจะเขียนย่อๆเขียนเป็นสัญลักษณ์เป็น เอช ไอ เอ็น ไอ เอ็น เนี่ยจริงๆมันคือส่วนของกรดอ่อนซึ่งมักจะยาวมากเลยนะฮะมันจะยาวมากเลยก็อารามว่ามันยาวเขาเลยไม่เขียนนะเขียนย่อๆเป็น ไอ เอ็น นะครับจริงๆมันยาวนะอันนี้เขียนย่อเอา แล้ว เอช ไอ เอ็น นั้นหรือมันคือสัญลักษณ์แทน indicator โอเคนะครับ ทีนี้ครับเปลี่ยนกลับ indicator ที่ใช้กันบ่อยๆเจอกันบ่อยๆก็คือ bromothymol blue bromothymol blue นี่ก็เป็น indicator ชนิดหนึ่งนะฮะสูตรของมันก็คือ เอช ไอ เอ็น เนี่ยนะครับเปลี่ยนกลับ เรียนครับไอ้ bromothymol blue เนี่ยถ้านักเรียนเอาไปละลายน้ำนะเอา เอช ไอ เอ็น ไปละลายน้ำนะมันก็จะเกิดการแตกตัวโดย สลัดให้ไฮโดรเจนบวกออกมาครับเรียน อย่าลืมว่ามันเป็นกรดนะมันเป็นกรดมันก็สลัดไฮโดรเจนบวกออกมา สลัดไฮโดรเจนออกไปตัวมันก็จะเหลือ ไอ เอ็น ลบ น้ำเนี่ยรับไฮโดรเจนเข้ามาก็กลายเป็นอะไรไปครับ เอช สาม โอ บวกไป นี่คือสมการการแตกตัวของ bromothymol blue จริงๆก็คือการแตกตัวของกรดธรรมดานี่แหละเป็นการแตกตัวกรดธรรมดา เพียงแต่ว่าปฏิกิริยาของมันจะผันกลับได้จะย้อนกลับไปกลับมาได้เป็นปฏิกิริยาผันกลับเพราะมันเป็นกรดอ่อนนะครับเรียนครับอ้าวนี่คือการแตกตัวของ bromothymol blue เอ๊ะ แล้วมันเปลี่ยนสีได้ไงวะไอ้โบโมโบเมนมันเปลี่ยนสีได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันเปลี่ยนสียังไง เขาว่ากันว่านะครับ ไอ้ เอช ไอ เอ็น กับ ไอ เอ็น ลบสองตัวเนี่ยมันจะมีสีไม่เหมือนกัน อีตอนเป็น เอช ไอ เอ็น นี่สีมันจะเหลืองเหลืองสีจะเหลืองเหลือง แต่อีตอนแตกตัวกลายมาเป็น ไอ เอ็น ลบเนี่ยสีมันจะเป็นน้ำเงินฮะแตกแล้วจะทำให้สารละลายเป็นสีน้ำเงิน สีของสองตัวนี้จะไม่เหมือนกัน จะไม่เหมือนกัน ทีนี้นักเรียนคิด ในสภาวะที่เป็นกรดสภาวะที่เป็นกรดก็คือมันจะมี เอช สาม โอ บวกมากมายจริงไหมครับสภาวะเป็นกรดนะฮะมันจะมี เอช สาม โอ บวกเนี่ยมากมาย มี เอช สาม โอ บวกเยอะเยอะแยะแยะ ก็จะทำให้ปฏิกิริยาเนี่ยผันกลับไปทางด้านซ้ายจริงไหมครับมี เอช สาม โอ บวกเยอะนะปฏิกิริยาจะผันกลับไปทางด้านซ้าย ผันกลับไปทางซ้ายก็จะทำให้สีเหลืองเข้มขึ้น เพราะฉะนั้นสภาวะเป็นกรดมี เอช สาม โอ บวกเยอะ สีของสารละลายจะออกเหลืองเหลือง เพราะ เอช สาม โอ มีเยอะมันผันกลับผันกลับปั๊บสีก็จะเหลือง แต่ในสภาวะที่เป็นเบส สภาวะที่เป็นเบสคือมีไฮดรอกไซด์เยอะ เบสมีไฮดรอกไซด์เยอะ ไฮดรอกไซด์เนี่ยมันจะเป็นตัวสลาย เอช สาม โอ บวก ไฮดรอกไซด์นี่มันจะมาฆ่า เอช สาม โอ บวก เอช สาม โอ บวกพอโดนทำลายเสีย เอช สาม โอ บวกไป ปฏิกิริยาจะเลื่อนไปทางขวาใช่ไหมครับเสียตัวนี้เอาตัวนี้หายไปปฏิกิริยาเลื่อนมาขวาเลื่อนขวาขวาขวาก็จะทำให้สีน้ำเงินเข้มขึ้น เพราะฉะนั้นในสภาวะที่เป็นเบสสมดุลเลื่อนขวาสีสารละลายจะเป็นน้ำเงินเข้ม แต่ในสภาวะเป็นกรดมันจะย้อนไปทางโน้นสีมันจะออกเหลืองเห็นไหมอีตอนเป็นกรดสีจะเหลืองแต่พอเปลี่ยนเป็นเบสสีจะน้ำเงินสารนี้เปลี่ยนสีได้ เราเรียกมันว่าเป็น indicator โอเคนะครับเอ้านี่ก็เล่าเล่าไปงั้นแหละจริงๆก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไรแต่ก็อยากเล่าให้ฟัง เอ้าเช็คหน่อยทำความเข้าใจนิดแต่เดี๋ยวไปดูตัวอย่างข้อสอบกัน ที่นี่เรียนครับมี indicator บางตัวที่อยากจะแนะนำให้เรียนได้รู้จักนะฮะตัวแรกนี่รู้จักแล้วนะครับ bromothymol blue bromothymol blue เนี่ยเรียนครับ ถ้าในสภาวะเป็นกรดสีจะออกเหลืองสภาวะเป็นเบสสีจะออกน้ำเงินอย่างคุณเล่าให้ฟัง แล้วก็บอกว่าช่วงที่มันจะเปลี่ยนสีคือช่วง pH หกถึงแปด ช่วง pH หกถึงแปด ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนสี ถ้า pH น้อยกว่าหกก็คือเป็นกรด pH น้อยกว่าหกคือเป็นกรดสีมันจะออกเหลือง ถ้า pH มากกว่าแปดคือเป็นเบส ถ้า pH มากกว่าแปดคือเป็นเบสสีมันก็จะออกอะไรครับเรียนครับน้ำเงินอันนี้คือ indicator bromothymol blue ในหนังสือมีไหมมีไหมอ้าวจะมีนักเรียนก็หมายเหตุและจดจำ bromothymol blue ช่วงเปลี่ยนสีของมันคือช่วงนี้หกถึงแปดจะเปลี่ยนสี pH ต่ำกว่าหกสีจะเหลืองสูงกว่าแปดสีจะน้ำเงินนะครับสีจะน้ำเงินไอเนี่ยอิน indicator ตัวแรกตัวนี้ใช้กันบ่อยนะฮะ bromothymol blue นี่ใช้บ่อย indicator ตัวที่สองครับอยากแนะนำให้รู้จักก็คือ methyl red methyl red เนี่ยช่วงเปลี่ยนสีคือช่วง สี่จุดสอง ถึง หกจุดสอง pH สี่จุดสอง หกจุดสอง บริเวณนี้จะเปลี่ยนสี pH ต่ำกว่า สี่จุดสอง คือเป็นกรดมันจะออกสีแดงๆ pH สูงกว่า หกจุดสอง คือกระเดียดไปทางเบสสีมันจะออกเหลืองๆสีจะออกเหลืองๆก็ตามที่เขาเขียนเอาไว้นะครับตามที่เขาเขียนเอาไว้ นี่ indicator ตัวที่สองครับ methyl red ตัวพวกนี้นักเรียนไม่ต้องจำนะไม่ต้องจำเวลาข้อสอบเขาออกเขาจะเขียนให้เองเขาจะเขียนให้เพียงแต่นักเรียนรู้ว่าถ้า pH ต่ำกว่า สี่จุดสอง สีมันจะแดง pH สูงกว่า หกจุดสอง สีมันจะเป็นไงครับเหลืองเออแปลความหมายมันให้ออกเข้าใจมันนิดนึงนะครับ indicator ตัวที่สามคือ phenolphthalein ไอ้นี่ช่วงเปลี่ยนสีคือ แปดจุดสาม ถึง สิบ ช่วงนี้จะเกิดการเปลี่ยนสี pH มากกว่า สิบ สีจะออกอะไรตามที่เขาบอก pH เกิน สิบ สีจะออกอะไร ชมพู แล้วถ้า pH ต่ำกว่า แปดอ่ะสีจะเป็นยังไงตอบ ไม่มีสีฮะไม่มีสีโอเคนะเรียนนะอืม มามาทำโจทย์กันสักหน่อยสิเรียนสองข้อต่อเนื่องกันมาอยู่บนกระดานไม่ยากนะไอ้โจทย์สองข้อนี้ไม่ยากเล่นเพลินๆนะลองดูนะ ข้อนี้ทำใจดีๆดูครูนะ เขาบอกว่ามันมีสารละลายอันหนึ่งอะนะ ไม่รู้ว่า pH มันคืออะไรเป็นสารละลายอะไรก็ไม่รู้ แต่ปรากฏว่าใส่ indicator A ลงไปสีมันจะออกแดงโล่เลย ใส่ indicator A ลงไปที่สีออกแดงโล่เลยและเขาบอกคุณสมบัติของ A ด้วยว่า indicator A นั้น ช่วงเปลี่ยนสีคือ สามถึงห้า ต่ำกว่าสามสีออกจะน้ำเงินสูงกว่าห้าสีออกจะแดง เอ๊ะ และปรากฏว่าใส่ A ปั๊บสีแดงโล่เลยเนี่ยแสดงว่าไอสารละลายนี้มี pH ประมาณเท่าไหร่มี pH สักเท่าไหร่สีออกแดงโล่เลยเนี่ยแสดงว่าสารละลายนี้มี pH เท่าไหร่ตอบ ก็ต้องมากกว่าห้าละจริงไหม เพราะนั้นจดจำนะสารละลายอันนี้เมื่อตรวจสอบโดยใช้ A ตรวจสอบโดยใช้ A มันจะมี pH มากกว่าห้า ตรวจสอบโดยใช้ A นะครับมันจะมี pH มากกว่าห้าเอาแค่นี้นักเรียนเขียนตามครูไปก่อน และต่อจากนั้นตรวจสอบโดยใช้ C D B สีมันออกเป็นอย่างนั้นสีมันออกเป็นอย่างนี้ เขาถามครับแสดงว่า pH โดยรวมเป็นเท่าไหร่ pH โดยรวมเป็นเท่าไหร่เออคิดต่อสิ ต่อไปมาพิจารณา D dog ใส่ D ลงไปผลปรากฏว่าออกสีเหลืองอ๋อยเชียว และไอ้คุณสมบัติ indicator D คือ pH ต่ำกว่าหกสีจะเหลือง pH สูงกว่า เจ็ดจุดหก สีจะน้ำเงิน ปรากฏว่าใส่ปั๊บสีเหลืองอ๋อยก็แสดงว่า pH ของสารละลายนี้มีค่าอย่างไร สีออกเหลืองก็แสดงว่า pH มันเป็นไงครับน้อยกว่าหก เพราะฉะนั้นตรวจสอบโดยใช้ D indicator D พบว่า pH น้อยกว่าหกครับ ใช้ D แล้วสีออกเหลืองแสดงว่า pH มันน้อยกว่าหกครับ ต่อไปตรวจสอบโดยใช้ C C เนี่ยพอใส่เข้าไปปั๊บปรากฏว่าสีออกแดงโล่เลย แล้วคุณสมบัติของ C คือ pH น้อยกว่า ห้าจุดหนึ่ง สีจะแดง pH มากกว่าแปดสีจะน้ำเงิน และไอเนี่ยสีออกแดงโล่เลยเขาว่างั้นนะสีออกแดงโล่เลยแสดงว่า pH เมื่อตรวจสอบจาก C มีค่าน้อยกว่า ห้าจุดหนึ่ง ตรวจสอบโดยใช้ C พบว่า pH น้อยกว่า ห้าจุดหนึ่ง อันนี้ใช้ C ตรวจสอบใช้ C ตรวจสอบโอเคไหม ต่อไปใช้ B ตรวจสอบพบว่าอะไรคิดสิ ใช้ B ตรวจสอบพบว่าอะไรคิดสิ เขาบอกว่าพอใส่ indicator B ลงไปใส่ B ลงไปผลคือสีของสารละลายเป็นสีเขียว แล้วคุณสมบัติของไอ้ B คือถ้า pH น้อยกว่า สามจุดแปด สีจะเหลือง pH มากกว่า ห้าจุดสี่ สีจะน้ำเงิน แต่สีที่เราได้ดันเป็นสีเขียวหมายความว่าอะไร สีเขียวเนี่ยมันเป็นสีผสมของทั้งน้ำเงินทั้งเหลืองสีเขียวเป็นสีผสมของทั้งเหลืองทั้งน้ำเงิน ออกสีเขียวแสดงว่า pH มันอยู่ตรงกลาง ถ้าออกสีเขียวนี่แสดงว่า pH อยู่ตรงกลางคือมีทั้งเขียวมีทั้งเหลืองผสมกันอยู่ ถ้าเป็นเช่นนั้นใส่ B boy ลงไปปรากฏว่าสีออกเขียวแสดงว่ามี pH อยู่ตรงกลาง ก็คือมี pH อยู่ตั้งแต่อะไรถึงอะไรครับเรียนครับ สามจุดแปด ถึง ห้าจุดสี่ อันนี้คือตรวจสอบโดยใช้ B boy ใช้ B boy ปั๊บ pH อยู่ระหว่าง สามจุดแปด ถึง ห้าจุดสี่ ตกลงพิสูจน์มาสี่อย่างสารละลายนี้มี pH โดยรวมเท่าไหร่วะสารละลายตัวนี้ตกลงมี pH โดยรวมเท่าไหร่คิดสิทำไงดี อยากรู้มันมี pH เท่าไหร่ทำยังไงดี ก็คงจะไม่ยากฮะ อยากรู้ว่าสารละลายนี้แท้ที่จริงมี pH เท่าใด ให้เอาทั้งสี่เส้นมา intersect กันเอาทั้งสี่เส้นมาซ้อนทับกัน intersect intersect ซ้อนทับ ซ้อนทับตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมครับซ้อนทับตรงนี้ ก็คือซ้อนทับกันตั้งแต่ห้าถึง ห้าจุดหนึ่ง ครับเรียน เพราะฉะนั้นตกลงสารละลายนี้มี pH ประมาณห้าถึง ห้าจุดหนึ่ง ก็คือเท่ากับห้าโดยประมาณมี pH เท่ากับห้าโดยประมาณแล้วมี choice เลือกไหม pH เท่ากับห้ามี choice ไหมมีมี choice ไหนล่อ choice นั้นจบเรียบร้อย เนี่ยครับต่อไปอยากรู้ว่าไอ้กรดนั้นเบสนั้นมี pH เท่าไหร่เราใช้ indicator ตรวจสอบได้ แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่มีใครใช้แล้วนะเพราะว่ามันมีเครื่องมือตรวจมันมีเครื่องตรวจจุ่มลงไปในสารละลายปั๊บมันบอกเลย pH เท่าไหร่มันบอกเลยนะครับเพราะนะไอ้เรื่องนี้ก็จะว่าไว้กับโบราณเกินนะครับ ยังไม่จบฮะมีคำถามข้างล่างอีกหนึ่งอันดูสิตอบไงดี ข้อข้างล่างต่อมาครับถามว่าแล้วถ้า pH เป็นห้าอย่างว่า pH เท่ากับห้าอย่างว่ามันจะมีความเข้มข้น เอช สาม โอ บวกเป็นเท่าใดความเข้มข้น เอช สาม โอ บวกเป็นเท่าใดโอ้ยก็ใช้สูตรลัดเลยใช้สูตรลัดเลย ความเข้มข้น เอช สาม โอ บวกเท่ากับสิบยกกำลังอะไรครับ pH ก็รู้ pH เป็นห้าก็จับใส่ ก็จะได้ความเข้มข้น เอช สาม โอ บวกเป็นอะไรไปครับสิบกำลังลบห้าแล้วก็จบเลย จบ ความเข้มข้น เอช สาม โอ บวกเท่ากับเท่านี้ เออจะว่าไปก็ไม่ยากนะ indicator เคแต่เนี่ยมันเป็นแค่เรื่องเรื่องเศษๆแถมๆอ่ะไม่ไม่เดี๋ยวมีอะไรสำคัญมากมายอ่ะนะครับเรียน